เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อโอ้ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ยเออ
ฮะ
อ๋อ นี่
เอ๊ะอ๊ะ
เอ๊ะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
อะไม่เป็นไร
ดีไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ฮะ
นี่นะ
อ้า
คุณอยู่นี่แหละผมไปตามเอง
ฮะ
อ้าวเว้ยโอ้โหผักร่วงหมดแล้วเออเอ้ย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 ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่มอ้ายร่วงเอ้ย เอาระวังนะพ่อหนุ่ม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อโอ้ เฮ้ยโอ้ เฮ้ย โอ้ยเอออ๋อ
วิ่งสิ
เออเออ
ทำไมไม่วิ่งล่ะ
อ๋อ
เอามา
เออ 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 เออ
นั่นแหละ ขโมยทั้งสองอันเลย
นี่ นี่ ยะ จะอ๋อ อ๋อโอ้โอ้เออเออเออ เออ เออโอ้ย
อ้า
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ อา
ฟูอวินเซิน
ฮะ
เออ
เขาแค่ขโมยของไป
โอ้ย เออ
คุณไม่ต้องตีเขาถึงขนาดนี้หรอก
เออ
ไม่ใช่ฝีมือผมนะ
ฮะ ฮะ
ฮะ
เออ
ใครทำอะ
โอ้
อ๋อรู้ทำ
โอ้ย
ถือไม่ไหวแล้วใช่ไหมมาให้สุภาพบุรุษช่วย
ไม่นึกเลยว่าคุณสุภาพบุรุษจะเก่งขนาดนี้ แต่เด็กคนนั้นหกล้มหนักมาก ไม่รู้ว่าตำรวจจะรักษาเขาดีๆหรือเปล่า
ยังเป็นห่วงเขาอีกผมว่าคุณไม่ควรช่วยเขานะให้เจ็บอีกสักพักถือว่าเป็นบทเรียน
ว้ายกระดูกเขาหักแล้ว ก็ถือว่าได้รับบทเรียนแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงเขาหรอก คนที่นี่รังเกียจพวกโจรมาก บางทีก็ถูกตัดมือตัดขา ประหยัดเงินค่าเข้าเฝือกด้วยนะ
ฮะ จริงเหรอ
อืม ก็จริงนะสิ มันเป็นการลงโทษตามความเชื่อของพวกเขา การปล้นเป็นอาชญากรรมร้ายแรง ปล้นคนเดียวลงโทษทั้งครอบครัว
จริงเหรอ
อืม
โกหก
จะทำอะไร สุภาพบุรุษตกลงกันด้วยวาจา ไม่ใช่กำลัง
ฉันบอกเมื่อไหร่ว่าฉันเป็นสุภาพบุรุษนะฮะ
ถ้าคุณเข้ามาอีก ผมจะโยนทิ้ง
ลองดูสิ อืม
ผู้ชายที่ดีไม่สู้กับผู้หญิง ถือไว้
อืม ดีมาก
เจอกันพรุ่งนี้นะ